สานต่อจากสาวหมอลำเนาะ.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 6 เดือน 6 ปี 2525 นะคะ มื้อนี้เป็นเช้าวันศุกร์ที่สดใสค่ะ บ่มีฝนเด้อจ้ะ แต่พยากรณ์อากาศเพิ่นบอกว่าฝนสิตกมื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อวันเสาร์นะคะ เป็นมื้อที่โจซี่จะต้องไปขายของอยู่ FDR Park อีกแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับอาทิตย์นี้โจซี่ขายแค่วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ 7 แล้วก็วันที่ 8 วันอาทิตย์โจซี่ก็ไปขายอยู่งานไทยแฟร์ อยู่วัดไทยมงคลทีปมุนีนะคะพี่น้อง เป็นวัดที่ใกล้บ้าน ห่างจากบ้านโจซี่อยู่ประมาณ 15 นาทีนะคะ แต่ว่า FDR Park นี่โจซี่ต้องขับรถไปประมาณ 45 นาที 40 ถึง 45 นาทีเนี่ยแหละจ้ะ ถ้ารถติดหน่อยอะไรเงี้ย เจอรถติด เจออุบัติเหตุ ก็จะขับรถอยู่ประมาณ 50 ถึงชั่วโมงพู้นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าสายเส้นนี้มันเป็นเส้นทางที่ใช้เนี่ย เป็นเส้น 95 เป็นทางด่วนที่คนใช้สัญจรหลายค่ะ เพราะว่าเพิ่นผ่านไปต่างบ้านต่างรัฐค่ะ ไปขึ้นเหนือก็ไป นิวยอร์ก แคนาดา ไปทางพู้นน่ะค่ะ ขึ้นลงใต้ ลงใต้ก็ไปทางเดลาแวร์ ไปทางฟลอริดานะคะ ลงไปทางพู้นน่ะจ้ะ อือฮึ เป็นเส้นทางที่ซ่อมแซมบ่เคยเซาซ่อมเซาแซมจักเทื่อ ข้อยอยู่มา 15 ปีแล้ว ตั้งแต่มื้อแรกที่ข้อยขึ้นทางด่วนตัวนี้ก็ยังซ่อมแซมอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่มันจะเฮ็ดให้รถติด การเดินทางก็บ่ค่อยสะดวกปานใดค่ะพี่น้อง เพราะว่าทางมัน เพิ่นปิดทางนั้นปิดทางนี้ บ่ต่างจากพระราม 2 เลยค่ะ อเมริกาก็มีค่ะ ทางข้อยอยู่นี่มีคือกัน ซ่อมบ่แล้วบ่ทั่วจักเทื่อ คนรับเหมานี่รวยแล้วรวยอีก รวยจนขี้แตกพู้นล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> เออ พอซ่อมหม้องนั้นแล้วก็ซ่อมหม้องนี้ <laughs> อีหลี ค้าขายอาหารไทยนี่นะคะพี่น้อง อยู่อเมริกานี่นะ เฮ็ดดีๆ นี่นะ รสชาติอาหารของเรานี่นะ มันแซ่บ เฮ็ดให้มันแซ่บ มันกลมกล่อม ประเทศใดผู้ใดมาแต่ไสเขาเจ้าก็ติดใจเด้อจ้ะ จั่งซี้ใส่บ่กี่เมนูนี่นะคะ อาหารที่ขายนี่ก็จะมีผัดไทย ผัดขี้เมา ผัดซีอิ๊ว ข้าวผัด ก็ Thai fried rice นะคะ แล้วก็ผัดกะเพรา ลาบค่ะ มีบ่กี่อย่างนี่นะคะ ขายอยู่แค่นี้ ใช้อยู่ประมาณห้าเตา หกเตาก็ยังบ่ทันนะคะพี่น้อง ช่วงที่มันเร่งๆ ด่วนนี่ลูกค้ามา บางคนกินสามอย่าง อย่างเขามาสี่ห้าคน เขาก็สั่งสี่ห้าอย่างจั่งซี้ คิวสั่งบ่คือกัน เราก็เฮ็ดหม้อเดียวกันบ่ได้ค่ะ มันก็เลยเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งที่เราเฮ็ดให้บ่ทัน อือฮึ บางคนเขาบ่อยากท่า เขาก็ไปกินร้านอื่นนะคะ เพราะว่าอาหารไทยที่ขายอยู่ FDR Park นี้ บ่ได้แม่นมีเราคนเดียว บ่แม่นโจซี่ขายคนเดียวนะคะ ลูกค้าก็มักมายืนเบิ่งนะคะ บางคนเขาก็บ่ยืนเบิ่ง ข้อยก็ดีใจดีใจ แต่บางคนมายืนเบิ่ง มายืนกดดันบ่จั่งใด เป็นกำลังใจบ่จั่งใด ข้อยก็เป็นรู้สึกเขินๆ อยู่ว่าใส่หยังก็มีนะคะ ผิดๆ ถูกๆ <laughs> ลืม บางคนบอกว่า เอามาเทื่อแล้วเป็นหยังคือบ่ได้บรอกโคลีนั่นแหละ ข้อยก็คิดในใจนั่นแหละ มายืนจ้องหลาย เฮ็ดก็เฮ็ดให้ข้อยลืม ผิดๆ ถูกๆ ข้อยก็ประหม่าตั่วเนาะ เออ เพราะฉะนั้นแนะนำเด้อจ้ะ ค่ะ สั่งของแล้วไปหาย่างเล่นหรือว่าย่างไกลๆ คนเฮ็ดเด้อจ้ะ บ่ซั้นนั้น มันกดดันหลาย บ่จักหม้อใดเป็นหม้อใด คนถามว่างงบ่ งงคือกันค่ะ เป็นหยังสิบ่งงเนาะพี่น้อง มาแปดคน 10 คนก็กินคนละอย่างจั่งซี้ เออ บางเทื่อข้อยก็เผลอเอาหอมหัวใหญ่ไปใส่ผัดซีอิ๊วพู้นเด้พี่น้อง เว้าซื่อๆ นี่ แต่ลูกค้าก็ว่าแซ่บเสยได้แหละ <laughs> เขาบ่ บางคนเขาบ่เคยกินอาหารไทยเด้ค่ะ บางคนกินแล้ว โอ้ แซ่บแท้ เพิ่นว่า สงสัยสิหิวเนาะ เห็นเขาเจ้าต่อคิวหลาย แล้วเพิ่นก็มาต่อคิวนำ แล้วบัดนี้กินแล้วเพิ่นก็ว่าแซ่บ เอ้า เป็นอาหารประเทศใด เพิ่นว่า ก็ยังบ่ฮู้ว่าไปกิน เจ้าของกินของอาหารประเทศใดก็มีค่ะ ก็บอกว่า บางคนสั่งผัดไทยยังบ่ฮู้ว่ากินผัดไทยของประเทศใด เขาบ่ฮู้ว่ามีประเทศไทยนำเด้พี่น้อง บางคนน่ะ ติเขาก็บ่เป็นเนาะ ในโลกนี้มันมีหลายประเทศอยู่ บ่ได้แม่นว่ามีแต่ประเทศเฮาประเทศเดียวเนาะ ก็บ่ว่ากัน เขาถามก็บอกไปค่ะ ขายต้นไม้ไปนำค่ะ ขายเฮ็ดอาหารก็เหลือบตาเบิ่งต้นไม้ไปนำ บางคนน่ะถามแล้วถามอีก ถามต่อแล้วต่ออีกก็บ่เอาค่ะ บางคนมาถามราคา ถามปุ๊บก็เอาปั๊บก็มีค่ะ บางคนเบิ่งแล้วจับแล้วจับอีก บ่ว่ากันค่ะ ไผมันเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดโลด จั่งซี้บ่ฮ้าย บ่ฮ้าย เว้าหยอกก็อาจจะมี จับจนหลอนน่ะ ขออย่างเดียวอย่ามาเด็ดยอดผักข้อย ยอดต้นไม้ข้อยค่ะ บางคนน่ะ ขี้ดื้อขี้ดื้อค่ะพี่น้อง บ่อยู่ซื่อๆ หยิกหมากกูดข้อยจนเหี่ยวจนหล่นแหม จักสิอยากจับอยากบายหยังกะดอกกะเดี้ย อยากหอมอยากดม โอ้ย บ่คิดซะว่าถ้าตัวเองเฮ็ดแล้วมันเสียมันพังน่ะ เฮาก็สิขายบ่ได้จั่งซี้นะ คนประเภทนี้ก็มีหลายค่ะพี่น้อง บ่คิดถึงใจเขาใจเฮา บัดห่าเพิ่นเอานะ เพิ่นบ่ได้เอาเด้ โตเพิ่นหยิกนะ เพิ่นไปเอาอีกต้นหนึ่งพู้นนะ โตที่เพิ่นบ่ได้บายบ่ได้หยังพู้นนะ โตที่เพิ่นเด็ดเพิ่นหยิกเพิ่นบ่อยากได้เด้บาดนี้ เป็นจั่งซี้ก็มีทุกที่ค่ะคน แต่ว่าเฮานะ แล้วแต่เฮาสิโชคดีเนาะ สิเจอลูกค้าแบบใด เป็นแม่ค้านี่ต้องทำใจเด้พี่น้อง เปิดใจให้มันโล่มๆ บางเทื่อก็อยากฮ้ายเด้ ทนบ่ได้จั่งซี้ค่ะ แต่ว่าผลเสียก็ระยะยาวค่ะ ก็ฮ้ายเขา เขาก็ซังเฮา เขาก็บ่มากิน บ่มาหาของเฮาอีกแล้ว ลูกค้าเฮาก็ลดอีกแล้วจั่งซี้ โอ้ย ค้าขายค่ะ บ่แม่นว่าสิได้อย่างเดียวเด้อจ้า สิ่งแรกเลยค่ะ ค้าขายนี่นะ เจ้าต้องได้แน่นอน ได้เมื่อยค่ะ <laughs> เฮ็ดหยังก็เมื่อยเบิดนั่นล่ะพี่น้อง พนักงานออฟฟิศก็เมื่อยใจ เมื่อยกับเพื่อนร่วมงานลางหม่องก็ดี เฮ็ดของตัวเองก็มาก็เหนื่อยทั้งใจเหนื่อยทั้งกาย <laughs> เหนื่อยทั้งใจเหนื่อยทั้งกาย ญ้อนหยัง บางเทื่อมันขายบ่ได้เด้ เงินบ่เข้าตามเป้า ตามที่เฮาคาดเฮาหวังไว้ ก็เหนื่อยใจ กายก็ทุ่มไปแล้ว มันเมื่อยแน่นอนล่ะค่ะ เมื่อยกาย แต่ว่าบ่เฮ็ดก็แฮ่งเมื่อยเนาะ เมื่อยในความทุกข์ความยาก บ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้มาค่ะพี่น้อง เว้าเรื่อง YouTube นี่เนาะ จักสิเฮ็ดแนวใดให้วิวมันดี ก็พยายามลงคลิปให้มันหลายๆ นะคะ อยากได้วิวยอดวิวดีๆ บางคนบอกว่าต้องเฮ็ดจั่งซั้น จั่งเฮ็ดจั่งซี้ ข้อยก็พยายามปรับอยู่ค่ะ แต่ปรับหลายข้อยก็ ถ้ามันบ่เป็นตัวของตัวเองมันก็บ่อยากเฮ็ดเด้ค่ะพี่น้อง อีหลี ถ้ามันเฮ็ดมันบ่แม่นทางเฮา เฮาก็บ่อยากเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดให้เฮาเบื่อเฮาหน่าย อย่างหลายคนเฮ็ด เขาเจ้าก็เลิกเฮ็ด บางคนเนาะ ยอดวิวเขาเคยได้เป็นล้าน เป็นล้าน หลายล้านจั่งซี้ พอยอดวิวเขาตก มันเหลือหลักแสนหลักหมื่น ก็เฮ็ดให้เขาเลิกเฮ็ดไปเลยนะคะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งข้อยแหน่ ยอดวิวหลักร้อย ข้อยก็ยังทนเฮ็ดไป ปานนั้นบางคนก็มาคอมเมนต์ แต่คอมเมนต์ด่าบ่ค่อยมีแล้วนะของโจซี่นะ เพราะว่าก็อาจจะบ่ฮู้ว่าจะด่าเรื่องหยังเนาะ บ่มีเรื่องให้ด่า แล้วก็มันบ่เรื่องน่าสนใจ บ่สนุกที่สิมาด่าจั่งซี้นะ แล้วก็มันมีคอมเมนต์ที่แบบว่า ที่มาโฆษณา เขาเอิ้นหยังเกาะ สิ่งผิดกฎหมายเนาะ กับพวกการพนัน แล้วหมู่บอกว่าให้ลบ ให้ลบ บางเทื่อก็ขี้คร้านนำลบเด้พี่น้อง มันมีปัญหาหยังบ่คะ ถ้าเราบ่ลบ อันนี้ไผฮู้ก็บอกโจซี่แหน่ อันนี้ข้อยบ่ฮู้อีหลี เพราะว่าบางเทื่อบางคลิปข้อยก็ขี้คร้านลบ ก็บ่มีเวลามาลบจั่งซี้เนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด เปิดเพลงไปนำ เฮ็ดของไปนำจั่งซี้ ค้าขายไปนำ มันเฮ็ดให้เราบ่เมื่อยปานใดเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้เราสนุกจั่งซี้ แต่ว่าก็บ่ถูกใจตาบีค่ะ ตาบีบอกว่าหนวกหู ลำโพงน้อยๆ ของข้อยนี่มีพลังแท้ๆ เด้อพี่น้อง เห็นบ่ อยู่ทางหลังนะ หิ้วน้อยๆ นะ เป็นของบอสค่ะ ลำโพง เสียงก็บ่เท่าใดดอกค่ะ เสียงก็ดีอยู่ แต่ก็บ่เท่าใด แบตเตอรี่ก็เบิดเร็วค่ะ ใช้ลำโพงน้อยๆ จั่งซี้นะ ดีแต่ว่าเราใช้ generator ก็คือเครื่องปั่นไฟอะ เครื่องปั่นไฟที่ใช้อยู่นี่ค่ะ เป็นรุ่นใดก็บ่ฮู้ น้ำหนักก็ดีอยู่ค่ะ ตาบีบอกว่าน้ำหนักก็บ่ค่อยหนัก แต่มันก็หนักสำหรับข้อยนะพี่น้อง มันมีคนมาเว้าใส่ข้อยเนาะว่า โอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ซ่อยผัว เพิ่นว่า อยากให้ลาวมาเบิ่งคลิปเนาะ ว่าตอนที่ข้อยค้าขาย ตอนที่ข้อยเฮ็ดยามกลางเว็นนี่นะ ข้อยเฮ็ดอยู่ซักบึ้มๆๆ จะเบิ่งอันบิลทางหลังนี่นะคะ บางแผ่นน่ะมีสามเมนู มีสี่เมนูจั่งซี้ ข้อยเฮ็ดอยู่ผู้เดียว แฟนข้อยก็ยืนรับออเดอร์เล็กๆ น้อยๆ จั่งซี้ เวลาเก็บยามมื้อแลง แนวใดหนักแนวใดหนา ลาวก็บ่ได้ให้เฮ็ด บางเทื่อมันเมื่อย มันเมื่อยอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เราแบ่งงานกันชัดเจนค่ะ ผัวเมียเรา เราทำมาหากินร่วมกัน แบ่งงานกันชัดเจน บ่มีปัญหา แต่ว่าคนรอบข้าง คนที่มองมาดันมามีปัญหานำเราค่ะ ไปขวางหูขวางตาเพิ่นค่ะพี่น้อง <laughs> ยากนำหมู่ข้อยดีดีดอก คนในตลาดนะ ผู้ใดก็ดี บางคนใกล้เคียงเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ เออ อ๋อ เออ เขาแบ่งงานกันเฮ็ด เพิ่นก็พอเข้าใจเนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยว่าหยัง เวลาเราได้เหยียดหลัง ได้เอนหลังพักผ่อน แต่ว่าเรื่องต้นไม้นี่โจซี่ก็บ่ให้สามีเพิ่นยากนำค่ะ โจซี่ก็เก็บของตัวเอง อย่างของกินของอยากนี่ข้อยก็เก็บตัวใดไว้ ข้อยอยากถิ่มตัวใดข้อยก็เก็บ ข้อยก็เมี้ยนของข้อยเอง แฟนก็เฮ็ด เก็บเต็นท์ เก็บโต๊ะจั่งซี้ เก็บไฟ ม้างเตา เก็บและเป็นระเบียบ เฮาแบ่งกันชัดเจนค่ะ เฮาบ่ได้ว่าหยังกัน แต่คนอื่นมามองนี่นะ ซ่างมาว่าข้อย แนะนำมาเบิ่งคลิปข้อยเด้อจ้า อยากเห็นว่าข้อยเฮ็ดหยังยามกลางเว็นนะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาส่งกำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ